You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไก่แจ้ทุกท่านและพี่น้องที่รักต้นไม้ทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำนะครับยาเร่งรากต้นไม้นะครับ ผมเป็นสูตรที่ ป้าที่ปลูกต้นไม้นะครับก็บอกมานะครับแล้วผมก็ลองใช้แล้วนะครับ ผมเห็นผลจริงนะครับ ผมรากออกเร็วมากนะครับ เดี๋ยว เรามาดูขั้นตอนการทำและ ไปพร้อมกับผมเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำนะครับ เป็นวัตถุดิบก่อนนะครับนี่ครับก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมนะครับ นะครับ แล้วก็สองนะครับ ผงชูรสนะครับผม นะครับ แล้วก็สามนะครับกะปิหรือเคยภาษาใต้นะครับผม นะครับ ที่สี่นะครับก็เป็นจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนการทำนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับกะปิครับ ใช้กะปินะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม
Okay.
นี่นะครับ ใช้กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับหนึ่งขวดนะครับ
Okay.
นี่ครับเทไปเลยครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็ผงชูรสนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะ กันนะครับ
Okay.
นี่ครับผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ ตัวนี้อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับผมนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมสองช้อนโต๊ะนะครับจุลินทรีย์นะครับผม หนึ่งนะครับ สองนะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะครับผม นี่นะครับ พอคนเข้ากันแล้วนะครับ ก็สามารถไปใช้ได้เลยนะครับ ผมส่วนวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกคลิปนึงนะครับ ผมหลังจากคลิปนี้นะครับผม แต่ตอนคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสอนนะครับวิธีทำน้ำยาเร่งรากต้นไม้กันก่อนนะครับผมนะครับ ลองดูนะครับ ร้านร้านต้นไม้ก็บอกผมมานะครับ ว่าวิธีนี้นะครับใช้ได้สุดยอดผมก็ลองทำดูนะครับ ผม ทำแล้วก็เห็นผลดีนะครับ รากออกเร็วมากนะครับ ผมก็เลยมาคลิปนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ช่องกอไก่ Channel ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมให้ผมนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับที่เลี้ยงต้นไม้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีอัปเดตนะครับ คลิปเกี่ยวกับต้นไม้มาให้เพื่อนๆได้ความรู้กันเรื่อยๆนะครับ ผมนี่นะครับน้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับ ส่วนหลังจากนี้นะครับเป็นคลิป อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมันจะยาวเกินไปนะครับ เพื่อลดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ผมนี่ครับพอทำแบบนี้เราก็ใส่ในภาชนะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการใช้ไปคร่าวๆก่อนนะครับ ผมนะครับเหมือนว่าเราได้ต้นไม้มาใช่ไหมผมเราก็ใช้กรรไกรนะครับ พวก แต่งรากครับผมตัดแต่งรากนะครับเอาที่รากเน่าหรือรากเสียนะครับ ตัดออกนะครับผม แล้วก็ใช้ น้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับ ผมสองช้อนโต๊ะนะครับ ผมผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ หรือน้ำดื่มขวดละห้าบาทนะครับหนึ่งขวดนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะครับ แล้วก็ใช้ต้นไม้นะครับ
มันยอดมาก
แช่ไว้นะครับ ผมประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมหลังจากนั้นก็ปลูกได้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ พอผสมแบบนี้แล้วกลิ่นจะหอมมากนะครับ เมื่อกี้เมื่อแยกส่วนแต่ละแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นกลิ่นไม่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 ค่อยหอมครับแต่นี่หอมมากนะครับนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมครับสวัสดีครับ